Yeah, the shining golden side. Let your inner spark ignite. Find a treasure, a growing bright. Reach out for it.
โอเคมาพบกับกูในช่องพารานอส วันนี้ก็จะมาต่อ กับตัวถัดไปในเกม ลิริคัลนาโนฮะเอส กันก็ไปเริ่มกันเลย versus คอม วันนี้ก็เพิ่งตื่นนะ กี่โมงแล้วเนี่ยสามโมงครึ่ง แต่ตื่นแล้วมาก็อาบน้ำอะไรหมดละ กินข้าวก็กินมาละ โอเคตัวต่อไปเข้าเรื่องแล้วกัน ตัวต่อไปก็ เออตัวนี้ไอหัวเหลืองเมื่อวานที่โดนตีไป ปึ๊บ
頑張ろう。
สู้กับ
こんな私でよろしけ。
ว้าว ดูดิ นมโคตรใหญ่เลย โอเค โอเค สู้ก่อน สู้ก่อน เข้าเรื่องก่อน สายหมัด มึงนมโคตรใหญ่อย่างว่ามันสายหมัดหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูดิ
やるぞ。コナミに力ある限り。
ไม่มีอาวุธ โอเค หมัดเหมือนกัน เปิดก่อนได้เปรียบ อืม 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 กลัว เฮ้ย ชนพลัง กลัวตัวผู้ชาย ตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่โลลิ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนึงอะ ตัวผู้ชายในญี่ปุ่นอะเด็กผู้ชาย อืม เอาไปกิน อืม ชาร์จพลัง เฮ้ย โคตรเท่เลย สีเขียวๆ โอ้ย โอ้ โดนต่อย อืม จำได้กลัวโชตะ อืม โชตะก็มีพลัง ชึบชึบ นี่ยิงเลย เอาไปกิน เฮ้ย มันจะล็อก ล็อกไม่โดน อืม อันติ อ้าว อันติมันอะไรอ่ะ อ้าว โดน อ้าว อ๋อ มันพุ่งระยะไกลได้ เป็นโซ่พันธนาการหรือเปล่า นั่นไง เชียเป็นโซ่พันธนาการ ดึงออกมา ตูม ดาว ชิวๆ เปิดก่อนได้เปรียบ อืม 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 ตี ไอ้เหี้ย ตีไม่โดน อืม เอาดิ อืม อืม ขวโชตะน้อย มึงอะไร นมใหญ่เหรอ นมใหญ่เหรอ อืม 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 ชาร์จ ตี ผมไม่โดน เออ เอาดิ อันติ ไม่โดน อันติ จึ๊บ โดน โหนตีเล่นโคตรง่ายเลย
締めの鎖。
捉えて固めろ。
พัฒนาการ
あれ。
เราจะดึงโซ่ ยา ตูม ดาว ร้อยโอ้ ชิวๆ เล่นโคตรง่ายตอนนี้ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอคุณขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ โอเคเจอกันบ๊ายบาย